ต้องโกรธมันทุกเรื่องเลยเหรอ เคยตัวนะ อะไรนิดอะไรหน่อยก็โกรธโกรธ ซึมซับความโกรธไปซะหมดทุกสิ่งทุกอย่าง กลายเป็นคนขี้โมโหไปในตัวแล้วตอนนี้ แล้วใจของเราจะหาเวลาพักได้ยังไงอะ ใจเนี่ยเป็นประธานนะ ร่างกายเนี่ย 100% เป็นใจถึง 80% นะ แล้วถ้าเราเป็นคนขี้โมโหขึ้นลงทุกสิ่งทุกอย่าง วันเราจะเหนื่อยแค่ไหน โลกเนี้ยนะมันมีคนหลายแบบหลายอย่างที่เข้ามาทำให้เหตุการณ์มันผิดพลาดอยู่ตลอดนั่นแหละ เราเอาใจไปแขวนไว้กับใครไม่ได้นะ ไม่งั้นเราจะทุกข์ตายเลย ขึ้นลงกลายเป็นคนขี้โมโห ฝึกฝนฝึกซ้อมความโมโหไปเรื่อยๆ นิสัยเราจะเปลี่ยนเป็นคนที่บันดาลโทสะตลอด ต้องเปลี่ยนใหม่ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยโมโหคนทุกแบบทุกรูปนั่นก็คือเราเนี่ยเท่าเขานะ จริงๆเราต้องรู้นะว่าคนไหนนิสัยเป็นเด็ก คนไหนนิสัยเห็นแก่ตัว คนไหนนิสัยเอาเปรียบ คนไหนขี้งก คนไหนเจ้าชู้ เราต้องรู้ธรรมชาติของคนที่มีความไม่เป็นผู้ใหญ่อะ มีความเป็นคนที่ไม่เต็มอะ แล้วเราต้องโกรธคนทุกคนเหล่านั้นนะ วันหนึ่งเราเจอกี่คนกี่รูปแบบ เราต้องโกรธทุกวัน วันละหลายๆรอบ มันจะไหวเหรอ เรียนรู้เถอะว่าชีวิตเนี่ยมันต้องเจอคนทุกแบบ ฝึกรักษาใจ ฝึกมองข้ามไปบ้าง เรามีหน้าที่ดูแลแก้ไขปัญหานะ แต่ไม่ใช่เก็บมาโกรธเอาทุกเรื่องเลย ถ้าเราโกรธคนที่นิสัยไม่ดีต่างๆเหล่านั้นนะ เราก็คือคนที่ยังเป็นเด็กเหมือนกับเขานะ ถ้าเราอยากเป็นผู้ใหญ่เราต้องนิ่ง นิ่งแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดี พูดกันดีๆ ถ้าเราพูดดีนี่เราพูดได้หมดนะ แต่ถ้าเราพูดไม่ดีเนี่ย นอกจากคนจะไม่สำนึกแล้วอ่ะ เขายังจะเกลียดเรา แล้วก็พยาบาทผูกใจกับเรา แล้วไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ตามสิ่งที่เราบ่นนะ แต่การเป็นแบบอย่างที่ดีๆ เย็นๆน่ะ แล้วก็ค่อยๆพูดตอนที่เราไม่โกรธแล้วค่อยหันมาพูดกัน อันนั้นน่ะจะดี